Kalea ฮีโร่สาวคนใหม่แห่ง Mobile Legends แชมเปี้ยนไทยคนแรกมาพร้อมพลังพญานาคาที่แสนทรงพลัง แล้ววันนี้ผม May Melody จะมาเล่าประสบการณ์การเล่นหญิงแกร่งคนนี้กัน passive หากเธอใช้ skill ในเขตวารี เธอจะมีกระแสพลังแห่งชีวิต การโจมตีปกติของเธอจะพุ่งเข้าไปโอลาโอลาโอลา ใส่ศัตรูและฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองและเพื่อนร่วมทีม skill ที่ หนึ่ง Kalea จะสร้างคลื่นกระแทกสร้างเขตวารีและทำ damage และ slow ศัตรู skill ที่ สอง หาก Kalea พุ่งใส่ศัตรูจะทำการยกเขาและกระแทกกับพื้นสร้างเขตวารี แต่ถ้าหากพุ่งในเขตวารีหรือผ่านสิ่งก่อสร้าง Kalea จะลอยตัวขึ้นและเลือกทิศทางในการพุ่งลง ยกศัตรูขึ้นในเขตให้ลอยขึ้นและสร้างเขตวารี Ultimate Skill Kalea จะทำการยกศัตรูที่เขาจับทุ่มลงเหมือนกับลูกพี่ของเขาในอีกเกมหนึ่ง
As I walk, as I walk, as I walk through the valley.
จากนั้นทำ damage และสร้างเขตวารีขึ้น Gameplay จากประสบการณ์ที่เล่นมา ตำแหน่งหลักของเธอที่เหมาะสมก็คือ Roaming และ อี เอ็กซ์ พี ด้วยความที่ตัวเธอนั้นอึด และสามารถเด้งเลือดได้ด้วยตัวเอง จากนั้น heal เพื่อนร่วมทีม และยังสามารถทำ ซี ซี สร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมได้อีก เซตไอเทมที่แนะนำก็มีดังนี้ เน้นยืนนานและทำจังหวะคอย heal ให้เพื่อนร่วมทีมปั่นป่วนศัตรูให้ศัตรูเล่นยากขึ้น แต่นอกจากนั้น Kalea ยังสามารถประยุกต์ไปตำแหน่งอื่นได้ทั้ง jungle และ mid lane ในด้านของต้นเกม Kalea ถือว่าเป็น assassin ที่ damage แรงมาก ยิ่งออกของ damage แล้ว ในช่วง หก นาทีแรกเธอแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุด จากนั้นจึงค่อยๆ drop ลง และในช่วง สิบถึงสิบสอง นาทีเป็นต้นไป เธอจะ burst ใครไม่ค่อยตาย และจึงต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมในการปิด damage อย่างที่ควรจะเป็น ส่วน jungle และ mid lane สายแท้งจะเล่นเหมือนกับโรมมิ่งและ อี เอ็กซ์ พี damage ไม่ค่อยหนักมาก แต่จะเน้นเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและคอยปั่นป่วนศัตรูด้วยการทำ ซี ซี เซตไอเทมจะมีดังนี้ ข้อควรระวังในการเล่น Kalea Kalea การเล่นควรจัดระเบียบ skill ให้ดี เพราะหากขาดช่วงไป จะไม่สามารถทำให้ตัวเธอ heal ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้ ศัตรูที่สามารถต่อกรกับ Kalea ได้ดี คือตัวละครที่ทำ damage ต่อเนื่อง และมี ซี ซี ที่ดี เช่น โปโปโลคูป้า สรุป Kalea นั้นเก่งต้นเกมและเล่นได้เรื่อยๆทั้งเกม เป็นตัวละครที่เก่งแต่ไม่ได้โกงเกินไป สำหรับใครที่อยากฝึกเล่น Kalea ให้เก่ง ผมขอเป็นกำลังใจให้ และใครที่อยากให้ผมทำตัวละครไหนอีก สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างคลิป และขอฝากกดติดตามและกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม May Melody ขอตัวลาไปก่อน แล้วเราอาจจะได้เจอกันอีก อาจจะนะ